สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งผมจะมาเล่นเกมจูราสสิคเวิลด์ โอเคนะฮะ มีเว้นอะไรมาใหม่ไหมไม่มีเลยเหรอครับ ผมอยากรู้ว่ามีคนติดตามกี่คนทำไมไม่ค่อยมีคนติดตามเราเลย ถ้าเราไม่อัดด้วย รับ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  ออกมาแล้วตัวใหม่ ตัวใหม่ไวสกังโอ้โห เท่มาก โอ้โหที่เต็มชัวร์ป้าพี่น้อง อย่านอนหลับกันสิอย่าอู้อย่าอู้ ให้เงินหน่อยสินายนี่อู้จัง กาเธอก็อู้นะ นอนทำไมเนี่ย อย่ามาหลับแซ่ให้เกียรติกันบ้าง เราจับการ์ดดีที่สุดไม่มีใครดีกว่าเรา ไว้เราได้การ์ดของมัน เวลา สุดยอด เย้ได้นายโชว์สาวตัวใหม่ด้วย ได้การ์ดโอ้ได้ raptor พันธุ์ใหม่อะไรเนี่ยครับท่านผู้ชม เปิดมานี่ได้ตัวใหม่เลย ตัวอะไรเลเวล11กาเทอร์ มัน11แล้วเหรอ โอเคอันนี้เราทำภารกิจ สำเร็จ เดี๋ยวไม่ต้องทำอะไรเลย อันนี้ให้ชนะจริงๆ นี่มาอยู่20,000ใครอยากอัพล่างหนูอยากอัพกันจริงหรือไม่ ฉันถามแกดีๆ นายอยากอัพชัวร์ป้าบเลย นายอัพนายอาจจะเก่งกว่าเก่าชัวร์ป้าบเลยเฮ้อ อ้าวผสมกันจนได้อ๋อกลายเป็นหัวเขียวจริงด้วย อย่างที่ทุกคนเรียกหา ARK พี่แป้งทำไมไม่เล่น ARK หรือเล่นแล้วเนี่ย ได้ตัวสีเขียว อ๋อ พัฒนาร่างจนได้ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ ตัวนี้นี่ใช้อาหารพืชผักสวนครัวเยอะจริง เอาละครับ เอายังไงดีโอ้โหเลเวล34ดาว กินเนื้อคาโน่ไหวไหมลูกไหวครับพ่อไปเลยลูก เอามันมาให้ได้นะเอามันให้ได้เอามัน อยากได้มันมา โอ้ตีเยอะมากเลยอะ89โอ้ my god ตีทีนี่สองทีนี่คาโน่ตายเลยนะ ทีหนึ่ง เอาละครับ ตอนนี้เครียดจัด2โอ้กลัวมาก มันโหดมากมันโหดมาก อย่าทำอะไรเราเลย เรากันได้นะตูบ เจ็บมากเลยอ่ะ คาโน่ไหวไหม ไหวครับพ่อ โอเคฝากกันหน่อยคาโน่ฉันขอละ มาเลยเอ้ามันใช้ท่าพิเศษ เอาฮะ มันชักจะ โอ้โห ตายจนได้ คาโน่ คาโน่2ดาว เละกับหน้ากับตา ด้วยการโจมตี2ทีอ่ะ ไม่ตายก็บ้าและอีเชิม เชิมจริงๆเลยแหละ ตีแรงขนาดนั้นจะบ้าหรือไม่ตายอ่ะ งำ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  กินตังกินตังกินตังค่านี่ค่านี่เมื่อวานน่ะ นายลืมจ่ายมาใช่ไหมฉันจำได้ ใครอะฉันไม่เคยลืม แก้วลืมเต็มเต็มไอ้คอยาวกระดูก อันนี้เราจะมาทำอะไรกันดีครับ มาดูไดโนเสาร์เดินเล่น ดีเหลือเกิน โอ้โห ถูกเหรอ เมื่อกี้ใครพูดถูก หนูเอง ต้อง battle ให้ได้ เฮ้ออยากได้มากผสมพันธุ์ ใช้ไอตัวอะไรมั่งนะ โอ้โห โอ้โห top 3ดาว มันจะแรงไหมเนี่ย ตีแรงน่าดูนะฮะ battle 13ได้นี้ battle 14เรามีแล้ว battle ตัวที่14 battle 15 battle 16 battle 17 battle ตัวไหนได้เยอะๆฮะ battle 20นี่แรงแรง ต้องเลเวลเยอะนะ เราก็รอนะ ย้ายที่ย้ายที่ย้ายที่เร็วเร็วย้ายที่ด่วน รถคีนทำงานนานมาก ก็ได้ตรงสำเร็จแล้วนะฮะ จบกันตรงไหนดี จบกันในน้ำเลย เราจะดำน้ำดูปะการังด้วย สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับด้วยนะฮะ ขอบคุณมากจริงๆ จริงจัง จริงๆ จริงจัง ขอบคุณจังนะครับ